สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำเครื่องเกมนะครับ ที่เราควรมีติดไว้ในบ้านสักหนึ่งเครื่องนะเพื่อนๆ อย่างที่ทราบกันดีครับ เครื่องเกมสองตัวนี้ให้ความละเอียดภาพถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เป็นบางเกมนะครับเพื่อนๆ ให้ได้อย่างสบายแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าราคาคอมพิวเตอร์ พี ซี ตอนนี้ถ้าอยากจะวิ่ง โฟร์ เค นะครับอาจจะต้องมีการ์ดจอประมาณ สามศูนย์หกศูนย์ Ti หรือว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ไว้ติดเครื่องเลยนะครับ ทำให้ราคา พี ซี ตอนนี้ที่จะวิ่ง โฟร์ เค ลื่นๆเนี่ยราคาก็อาจจะรวมจอภาพนะครับเพื่อนๆรวมจอ โฟร์ เค เนี่ยอาจจะขยับไปจนถึง ห้าถึงเจ็ดหมื่น เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วแต่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆใส่เข้าไปอีกนะ ซึ่งคอนโซลสองตัวนี้มันก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้าง ค่อนข้างถูกกว่าประหยัดเงินกว่าไปค่อนข้างมากนะครับเพื่อนๆ และเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับ ระหว่าง Xbox กับ PlayStation ห้า เดี๋ยวเรามาฟังกันละกันนะครับ อันดับแรกเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะ ว่าฉันจะเลือกอะไรดีนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆควรซื้อ Xbox ครับ ทำไมนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ท้ายคลิปละกันนะเพื่อนๆ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มนะครับ ยิ่งใครที่มาจากสาย พี ซี แล้วมาจับ Xbox นะ ผมจะบอกบอกได้เลยว่าโคตรฟินนะครับ เพราะเกมใน Xbox เนี่ยจะคล้ายเกมใน พี ซี ค่อนข้างมาก เพราะเป็น Microsoft นะครับเพื่อนๆ ต่อไปครับ ตัวผมนะ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ สองตัวนี้นะ ผมได้ตัวไหนมาก่อน ก็คือผมได้ตัวขวามือครับเพื่อนๆ PlayStation ห้า นะครับ สองตัวเนี้ยที่เอามาเปรียบเทียบกันก็เพราะว่าราคามันเท่ากันนะครับ เปิดตัวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาททั้งสองเครื่องเลยนะครับ แต่ราคาที่เราซื้อได้จริงนะครับเพื่อนๆ จะ ไม่ใช่ราคานี้อย่างที่ทราบกันนะครับ ราคาสองตัวนี้ที่เราซื้อได้จริงหรือราคา resale นะครับ จะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท อย่างเช่นถ้า Xbox ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน PlayStation ห้า จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้า Xbox ราคา สองหมื่น PlayStation ห้า จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะเพื่อนๆ หรือว่า Xbox สองหมื่นสามพัน ก็บวกไป ห้าพัน ก็เป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ต่างกันประมาณ ห้าพัน นะ ต่อไปครับ สองตัวนี้ผมได้ PlayStation ห้า มาก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนั้นผมได้ราคามาค่อนข้างดีครับ เจอคนในกลุ่มใจดีขายให้นะ ล็อต ช่วงล็อตแรกๆนะครับเพื่อนๆ ผมได้มาในราคาที่อยู่ที่ สองหมื่น หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ PlayStation ห้า มาก่อน เนื่องจากราคาที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆ อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมซื้อ PlayStation ห้า นะครับ ก็เพราะว่ามันมีศูนย์บริการในไทยครับ มีประกันไทย มีปัญหาส่งศูนย์โซนี่ไทยได้นะครับ ตอนนั้น Xbox ยังไม่มีศูนย์ในไทย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เพื่อนๆ ผมก็เลยซื้อ PS5 มาก่อนนะครับ พอได้ PS5 มานะครับ ก็เล่นไปประมาณ ห้า ห้า หก เดือนนะ ผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยนะครับที่จะอินกับ PlayStation ห้า เท่าไหร่ เรียกได้ว่าเบื่อนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเบื่อนะ เพราะว่านิสัยของผมนะครับเพื่อนๆ ผมเป็นคนเล่นเกมที่เล่นแป๊บๆ แล้วก็ปิดเครื่องเลยนะครับ ผมไม่สามารถนั่งเล่นเป็น สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ ผมจะเล่นได้มากสุดประมาณแค่ สามสิบ นาทีนะ เพราะว่าผมไม่รู้ผมเบื่อนะเพื่อนๆ ผมเบื่อนะครับ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ ซึ่งเกมใน PlayStation ห้า ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เป็น สตอรี่นะครับ อย่างเช่นเกม God of War นะครับ เพื่อนๆ ต้องบอกว่า God of War เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆนะ เป็นเกมหนึ่งเลยที่ผมเล่นได้ถึง สามสิบ นาทีต่อครั้งนะครับ เพราะว่ามัน มัน มันเป็นเกมที่ดีมากนะเพื่อนๆ เนื้อเรื่องมันดีภาพมันสวยสวยแบบสุดๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ผมที่ผมบอกว่าให้เลือก Xbox เนี่ย เพราะว่าคนที่จะเลือก PlayStation ห้า นะครับ เขาจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า PlayStation ห้า เท่านั้นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเกมใน PlayStation ห้า เนี่ยเป็นเกม Exclusive สุดๆเลยนะ จะไม่เหมือนแพลตฟอร์มบน พี ซี หรือว่าไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนนะครับ อย่างเช่นเกม Ghost of Tsushima นะครับ หรือว่าเกม God of War หรือว่า Last of Us อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ หรือว่าเป็นเกมอื่นๆแล้วกันนะที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าผมเล่นได้ไม่นานอย่างที่บอกนะ เขาจะรู้เลยว่าต้อง PlayStation ห้า เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่แบบยังลังเลอยู่ ผมให้เลือก Xbox เพราะว่า Xbox หนึ่ง นะครับ เครื่องถูกกว่า ห้าพัน นะครับ แล้วก็ที่สุดๆของ Xbox ก็คือ Game Pass Ultimate ครับเพื่อนๆ ตัวนี้สุดจริงๆนะ โคตรมหาคุ้มเลย คือใครที่ Game Pass Ultimate คืออะไรนะครับ ก็คือการสมัครรายปีของ Xbox นะเพื่อนๆ รายปีหรือรายเดือนนี่แหละนะครับ ของ Xbox ราคาสมัครอยู่ที่ประมาณปีละพันนิดๆนะครับ พันสอง นะ แต่เกมที่ให้มาเนี่ยมีเป็นร้อยๆเกมเลยนะเพื่อนๆ สองสามร้อยเกมเลยนะครับ ผมขอโทษนะถ้าผมพูดจำนวนผิดเพราะผมไม่ได้นับนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆนะ เกมที่ให้มาไม่ได้เป็นเกมแบบยิงไข่ปิกาจูไดโนเสาร์ตัวต่ออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นเกมที่แบบให้มาคือแบบสุดอะ ถามว่า PlayStation ห้า มีไหม มีนะครับ แต่ PlayStation ห้า ให้มา น้อยมากนะเพื่อนๆ ให้มาแค่ประมาณ ยี่สิบ เกม นะ มี Last of Us มี God of War มี Horizon Zero Dawn มี Mortal Kombat มีเกมดังๆที่ผมพูดไปเนี่ย แล้วก็มีเกม Final Resident Evil อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เกมแบบ ไม่ใช่แนวผมอะเออผมพูดตรงๆนะ แล้วก็ เกมมันเกมมันดีนะ แต่เกมมันน้อยไปนะเพื่อนๆ มันไม่เหมาะสำหรับคนขี้เบื่ออย่างอย่างผมเลยนะครับ ถ้าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าคนที่เขาแบบ อุ้ย กูจะเล่น Ghost of Tsushima กูต้องซื้อเครื่องเพลย์เท่านั้น คือเขาจะรู้เลยนะเพื่อนๆ ผมก็เล่นไปละ Ghost of Tsushima ผมก็รู้สึกว่า งั้นๆน่ะ สวยไหม สวยภาพสวยเกมดี แต่ น่าเบื่อ ผมไม่ชอบเกมแบบเนื้อเรื่อง มันแบบผมชอบมาถึงแบบ ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย ฟีฟ่าหรือว่าแข่งรถมาแบบด่านด่านด่านเดียวพอละเนี่ยแล้วก็ปิดแล้วก็ไปทำอย่างอื่น อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ผมเล่นแบบ ยี่สิบสามสิบ นาที ได้แค่นี้จริงๆนะครับเพื่อนๆ ต่อไปครับ Xbox ที่ผมบอกว่ามันคุ้มนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ พูดไปก็จะหาว่าอวย Xbox นะเพื่อนๆ ผมมันเปิดผ่านจอยได้นะเพื่อนๆ เหมือนเครื่องเพลย์นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปกดที่ปุ่มนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเกมนะครับ ที่มันแถมมาใน Xbox นะเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ เราอยู่ในหน้า Xbox นะครับ เกมที่มีสัญลักษณ์ว่า X S ตรงนี้นะครับ คือเกมที่ Optimize มาให้ทำงานได้แบบไหลลื่นนะ เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ และผมจะเข้าพาเพื่อนๆไปดู Xbox Game Pass ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อย่างเกมเดือนนี้ที่จะมาเลยนะ ที่ได้เล่นฟรีนะเพื่อนๆ สมัคร Xbox Ultimate Pass เนี่ย ที่ดังๆเลยนะ ก็จะเป็นนี่ครับ จี ที เอ นะ San Andreas นะครับ เป็นภาคที่ remaster นะเพื่อนๆ ไม่ใช่เกมเก่าแบบสมัยพระเจ้าเหานะครับ เป็น remaster เนี่ยที่จะเปิดตัว ผมโหลดมาละเพื่อนๆ มันยังเข้าไม่ได้นะ ที่จะเปิดตัววันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเนี่ยเพื่อนๆ มันจะเปิดตัวนะครับ คือวันพรุ่งนี้แหละนะครับ นะ คือเกมดังนะครับ คือเกมดัง อีกเกมหนึ่งครับ Forza Horizon ห้า นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ Forza สี่ นะครับ ตัวเนี้ยก็เป็นเกมแบบเกม Exclusive ของ Xbox นะเพื่อนๆแต่มีใน พี ซี ด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคนที่ชอบเล่น พี ซี มานะ ผมพูดฟันธงได้เลยว่าซื้อ Xbox เหอะนะครับ แล้วก็จะมีเกมนี่ครับเพื่อนๆ เมนูมันจะงงนิดนึงนะ ผมก็ยังงงเพราะผมก็ใหม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ครับ มันจะเขียนว่า coming soon นะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู นี่ครับเกมใหม่ที่จะมาเดือนนี้นะ มี Halo อีกนะเพื่อนๆ โอ้โห คือแบบแค่สามเกมเนี่ย คือคุ้มแล้วนะครับ สมัครพันบาทนะ พวกนี้เล่นฟรีหมดเลยนะครับเพื่อนๆ Forza สี่ ห้า ก็ฟรีนะครับ แล้วก็ FIFA ยี่สิบเอ็ด ก็เล่นฟรีนะเพื่อนๆ พวกนี้คือเกมฟรีหมดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะเห็นนะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากนะเพื่อนๆ ถ้าเรากด show all นะครับ เนี่ย most popular ลอง show all ดูแล้วกันนะเพื่อนๆ ดู โอ้โห เกม โอ้โห เล่น เล่นเนี่ย คือเกมเยอะมากนะครับ หรือว่าจะดูหมดเลยก็ได้นะเพื่อนๆ เกมเล่นด้วยกันเนี่ย Battle ฟง Battlefield อะไรเนี่ย คือแบบ เกมแม่งเยอะจริงๆนะเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่สามารถเล่นหมดได้นะครับ show all นะเพื่อนๆ แบบเปิดเอาแบบ ดู โอ้โห เพื่อนๆ ดูทันไหมเนี่ย คือแบบ โอ้โห เกมอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อนๆ คือแบบเยอะมากอ่ะ คือบางเกมผมยังไม่รู้จักเลยอ่ะ เนี่ย น่าเล่นทั้งนั้นเลย Dirt ดูดิ โอ้โห แม่งมีเกือบทุกภาคอ่ะ คือถ้าใครที่แบบเล่นเล่น พี ซี มาผมบอกเลยว่าโคตรถูกใจนะ คือ Final ก็มีเนี่ย ใครบอก Final Exclusive แค่ PlayStation ห้า นะ โอ้โห มาด้วยเพื่อนๆแต่อาจจะไม่ใช่ภาคใหม่สุดนะ เนี่ยผมชอบนี่นะครับ Fight Night Night Fight Night นะเพื่อนๆ เกมมวย มันเป็นเกมมวยเกมเดียวที่ยังเหลืออยู่ในคอนโซลอะถ้าไม่นับ Ultimate Fighting นะ เป็นเกมสากลเกมเดียวเลยที่ยังอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โห Gear of War โอ้โห มีทุกภาค Grid นี่ก็เกมดังครับเพื่อนๆ Grid ผมเล่นละ คือผมเล่น Grid ใน Xbox เนี่ยเพื่อนๆ กับเล่นใน พี ซี โอ้โห Xbox แม่งภาพโคตรโหดนะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแบบเล่นใน พี ซี แล้วก็แค่แบบ สอง เค หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไร หนึ่งพันแปดสิบ อะไรเงี้ย คือแบบ ไม่ได้อะเพราะว่าคอมผมไม่เทพเลยนะ คอมผมแค่ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์อะการ์ดจอนะเพื่อนๆ Ryzen เจ็ดนะครับ ขายไปละ ขายไปเงินมาซื้อสองอันเนี้ยเงินยังเหลือเลยนะเพื่อนๆ ดูครับ นี่ครับอีกเกมหนึ่งที่ Exclusive สุดๆ Flight Simulator ไม่ใช่ภาคพระเจ้าเหานะเพื่อนๆ ภาคใหม่สุดนี่เลยนะครับ ใหม่เกมเนี้ยถ้าซื้อในคอมอะ สามพัน กว่าบาทนะเพื่อนๆ ดูครับ อุ้ย นี่ครับ ข้อดีของ Xbox คือเพื่อนเปิดมาปุ๊บ Boost ไปถึงตอนที่เราเล่นได้เลยนะ ระบบนี้ไม่มีใน พี ซี นะครับเพื่อนๆ เปิดเกมเข้ามาปุ๊บกด Start นะครับ มาเลยนะ เดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆ ปิดเสียงก่อนนะครับ กด Restart เนี่ยเล่นได้เลยนะ คือเข้ามาถึงตรงไหนถึงตรงนั้นเลยนะเพื่อนๆ คิดดู เนี่ยผมเล่น Landing ล่าสุด ดูภาพครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมครับเพื่อนๆ นี่ครับ เครื่องบินนะเพื่อนๆรันเวย์อยู่นู่นนะครับ ดูภาพครับเพื่อนๆ ดูภาพสดๆกันเลยนะ เนี่ยแสงเงาเป็นไงครับ อันนี้ผมถ่ายแค่ หนึ่งพันแปดสิบ นะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าจะออกเกมก็ กลับไปเกมอื่นนะ My App เนี่ย สมมติผมเล่นอันเนี้ยผมมันถูกใจผมตรงที่ว่าผมมาขี้เบื่อแล้วผมอยากกลับไปเล่นอย่างอื่น ผมอยากกลับไปเล่น Forza ห้า นะเพื่อนๆ เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยผมกด Start ปุ๊บ ผมไม่ต้องไปเลือกรถเลือกอะไรเข้าด่านอะไรใหม่นะ ผมกดมาปุ๊บเข้า Start ปุ๊บมาเลยเพื่อนๆ ผมเล่นถึงตรงนี้ มาเลยนี่ขับรถต่อได้เลยนะครับ คือโคตรชิวเนี่ย มันมาถึงตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเห็นในในคลิปมันไม่ลื่นนะครับ เพราะว่า ผมใช้มือถือผมอัดนะเพื่อนๆ แต่ความจริงนะภาพลื่นแล้วก็แบบสวยงามมากๆเลยนะครับ สมมติผมเบื่อ เบื่อปุ๊บ ผมอยากไปเล่นเกมอื่นนะเพื่อนๆ อืม ผมอยากไปเล่น เกมนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์เสร็จละ ไม่ชอบอยากไปขี่มอเตอร์ไซค์ นี่เข้ามาปุ๊บ กดสตาร์ทครับเพื่อนๆ นี่ โอ้โห พี ซี ทำไม่ได้นะเพื่อนระบบเนี่ย กดสตาร์ทปุ๊บ นี่มาเลย วันนั้นเล่นถึงสนามไหนที่จะจำไม่ได้นะครับ โอ้โห นี่ วันนั้นกำลังจะรับถ้วยเพื่อนๆ คิดดู คือระบบเนี่ยผมไม่รู้มันชื่อระบบอะไรนะ มันแบบเนี่ย พอผมจะรับถ้วยผมไม่รับนะ ผมเปลี่ยน ผมไม่เล่นเกมอื่น ผมอ่าผมขับรถเสร็จปุ๊บ ผมอยากไปต่อยมวย อ่ะผมเข้าเกมมวยนะเพื่อนๆ แล้วมันก็จำที่ผมเล่นล่าสุดด้วยนะครับ ว่าผมเล่นถึงไหนนะ ผมไม่ต้องแบบไปโหลด save ถ้าเป็น พี ซี ใช่ไหมเพื่อน ต้องโหลด save ต้องให้กู save อันไหนวะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนั้นเล่นถึงยกนี้ เนี่ยยกสองเพื่อนๆ คือแบบ นี่มันเป็นแบบ ผมโคตรชอบเลยนะ ที่เขาบอกว่า Xbox แรงมันแรงตรงนี้แหละนะเพื่อนๆ ผมเป็นไมค์ไทสันนะ ผมยังจำไม่ได้เลยว่าผมเล่นถึงไหนนะคิดดู โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ดูภาพครับ อันนี้เกมเก่านะ เกม สามหกศูนย์ นะเพื่อนๆ โอ้ยไม่ได้สั่นร่วงว่ะ พอครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ คือแบบ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรอะ Xbox นะครับ แนะนำเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆ ที่อยากจะเล่น Ghost of Tsushima เล่น God of War อะไรเงี้ย เพื่อนๆ ก็ต้องซื้อเครื่อง PlayStation ห้า เลยแหละนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ที่ผมจะมาพูดให้ฟัง นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ไม่ไม่น่าจะขายนะ ผมก็น่าจะเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับ เพราะว่า ผมชอบทั้งสองเครื่องนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเลือกเครื่องเดียว Xbox นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า โอเคนะเพื่อนๆ มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าสมมติถ้าเล่นเกมเหมือนกันนะ ผมจะเปิด PlayStation ห้า นะ สมมติจะเล่น FIFA อย่างเงี้ย ผมมี FIFA ทั้งสองเครื่องครับเพื่อนๆ เพราะมันได้มาฟรีนะ ผมจะเล่นใน PlayStation ห้า นะครับ เพราะว่า ผมชอบจอย PlayStation ห้า มันใหญ่ แล้วมันถนัดมือผมนะ เพราะว่ามือผมใหญ่ จอย Xbox ผมว่ามันเล็กไปสำหรับมือผมนะเพื่อนๆ อืมเนี่ยแหละคือเรื่อง เรื่องการจับถือแค่นั้นเลย นอกนั้นเหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกัน แต่ อะไรก็ได้ ถ้าถ้ามีเครื่องเดียวก็ Xbox ก็ ก็เอาอยู่นะเพื่อนๆ อืม ถ้าอยากให้พังนะผมอยากให้เครื่อง Play พังนะครับ <laughs> จะพูดยังไงดี เออ ถ้าจะเลือกเครื่องเดียวนะผมจะเลือก Xbox นะ เพราะว่าเครื่อง Play มันมีศูนย์นะเพื่อนๆ Xbox นี่ไม่มีศูนย์นะครับ พังก็คือแบบชั่งกิโลอย่างเดียวมั้ง ถ้าผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ